โดยไม่ต้องถอดชานอย่างนี้มีประโยชน์ทั้งตัวเราทั้งบุคคลผู้รับฟังทีนี้เวลาปฏิบัติไอผ้ผลการการปฏิบัติเนี่ยกำลังย่อมไม่เสมอกันทั้งนี้ผพราดเพราะบารมีที่สร้างมาในกายก่อนต่างกันแต่ไปเนี่ยไปได้แน่คนที่จะหลาดมากเกินไปคือคือด็อกเตอร์ปัญญา วันนี้เรียกด็อกเตอร์นะให้เกียรตินะตัตามตามดาราไอ้ด็อกัตเดียวมันสามารถสอนฝรั่งไปจริงกำลังได้มันเองผุกผุบผุโผล่ผโผล่ผผนั่งตรงเนี้ยมองมาดูที่ไหนได้มันแดงมั่งขาวมั่งเขามั่งแดงมั่งจิตตอนนี้พอดีสมเด็จพธาพังกรท่านมา สมเด็จพระติทรังกรนี่เป็นพระที่มีกําลังลาบพุ่งแรงคล้ายๆกับอะไรละ่ะไอ้รถดับเลิ้ลลาบนะถ้าพุทธพ,พุทธกษัตริย์กำลังมาเป็นกลุ่มใหญ่แต่ออแต่เบาแต่มาอ่อนอน,นี่แรงท่านมาแล้วท่านที่ีว่าดูไอ้ตอกสิแม่มันแดงมั่งขาวมั่งเขาวมั่งแดงมั่งไอแดงนะปีติ ขาในเบรมใสมันเะเรื่อนดังเลยแนะนำว่าทุกคนถ้ากลับไปบ้านถ้าไม่มีแก้วให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นปกติเห็นพระพุทธเจ้าใสเป็นปกติถ้ามีแก้วที่เขาแจกที่วัดเนี่ยก็ดีหรือว่าจะไปซื้อแก้วลูกใหญ่ใสๆที่ไหนก็ได้ เอามานั่งเวลาจะมว่างก็นั่งดูภาวนาบ้างไ่ภาวนาบ้างไปจาภาพแก้วเผลอไ่บ้างไ่เผลอบ้างตัวนี้แหละจะได้เร็วแล้วก็แจ่มใสทาให้ปกติทุกคนนะอย่าไปทำเฉพาะอย่างวันนี้มันยังไม่ถึงเวลาฉันไม่ทำอยากจะถามว่าเวลาตายนะ่ะมันเป็นเวลาไหนหเวลาไหนรู้ไหมรู้ไหม เ,เวลาหมดลมหายใจเออถูกแล้วกจะหมดเวลาไหนอ่ะ้ <laughs> ะโคตรแม่มาตอม่อไวยได้ <laughs> ต้องใช้ปัญญาอย่างเปรศการีเปรศการีเนะ่ะเธอเป็นลูกกัพระแม่ตายไม่ใช่มีีมแม่มีแต่พอ่พอพ่อออกลูกไม่ได้นังสีก็ไม่ได้เรียนอย่างเรา เกิดมาอายุสี่หกปีเห็นพระครั้งหนึ่งมาสิบเก้าปีจะเห็นพระอีกครั้งหนึ่งเห็นเห็นที่มากนะแค่นี้แหละเธอเจอพระครั้งเดียวพระคือพระพุ <IS IT AL> ทธเจ้าทรงสอนว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงเทียบความตายเป็นของเที่ยง ทุกคนจงอย่าไว้ใจในชีวิตให้สร้างความดีและความชั่วเพียงแค่นี้เธอก็จำจำแล้วก็ทำมาตลอดเวลาสามปีอีกสามปีพระพุทธเจ้าตรวจบณนิสัยของสัตว์เจอหน้าเธออีกครั้งหนึ่งก็ทรงสงสัยว่าเอ๊ะเด็กคนนี้มาสามปีพบมาแล้วครั้งหนึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็ทรงทราบว่าวันนี้ตอนสายเธอจะต้องตายก็ทรงพิจารณาดูว่าถ้าเธอตายคราวนี้จะมีคติแน่นอนหรือไม่แน่นอนคําว่าแน่นอนนี่ต้องเป็นปสูดาบันแต่ยังไม่เป็นปสูดาบันมีคติไม่แน่นอนคติแปลเป็นที่ไป ถ้าประโสดาบันไปทางเดียวคือไปสวรรค์ไปพรมแล้วก็ไปนิพพานเลยไม่มีการย้อนกลับถ้าไม่แน่นอนจะไปสวรรค์ก็ได้จะไปพรมก็ได้นิพพานยังไม่ไป todos. หรือว่าจะไปเป็นสัตวรร์กหรือเปรตสุรกายสถิษัยก็ได้นี่เดียวไม่แน่นอนก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน ก็ทรงพิจารณาว่าถ้า,เรา,าเ,เราจะช่วยเธอเราจะช่วยยังไงก็ทราบว่าถ้าเราไปถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเรารับรองแต่ละข้อพอครบสี่ข้อเธอจะเป็นพระโสดาบันหลังจากนั้นตายแล้วจะเป็นเทวดาบนสวรรค์ชช้นดุสิตก็จึงได้ทรงเสด็จไป <c oughs> เมื่อไปถึงแล้วพบก,กันแล้วขอเล่าลัๆ ท่านถามว่าพักกินิดูก่อนน้องหญิงเธอมาจากไหนเบสการีเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพเจ้าค่ะท่านถามว่าแล้วเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอก็ตอบว่าทราบพเจ้าะท่านถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบไม่ทราบพเจ้าะ ดรกเตอร์ในหน้าฟันจะร่วงนะมัณปากเปิดคุณจะขีดไปด้วยนะเห็นไหมเป็นการล้อเลียนพระพุทธเจ้าถ้าค,คนเลวคนคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าเปรศการีเธอเป็นคนมีบารมีมีปัญญาพระเจ้าย้อนถามใหม่ว่าน,น้องหญิงการที่สถาโคตถ,ถามว่าเธอจะมาจากไหนเธอตอบไม่ทราบเธอหมายความไม่อย่างไร เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาจากบ้านรรรพระองค์ทราบด้วยอำนาจของพุทธญาณแล้วแต่ที่ถามไม่ได้หมายความในอย่างนั้นถามว่าก่อนเกิดมาจากไหนหม่อมฉันไม่ทร,รยาบเช่นกันท่านถามว่าแล้วถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่ามไม่ทราบเั่นหมายความเป็นอย่างไงเธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาที่นี่แล้วต่อไปจะไปลงทอหูกที่พ่อทอหกอยู่รรรพระองค์นี้พระองทราบแล้ว และว,ว่าคําถามใหม่ที่ว่าตายแล้วจะไปไหนนี่หมองฉันไม่ทราบที่องค์ทรงถามว่าตาถ,ถ,ถามขถามแล้วเธอไม่ทราบหรือเธอทราบเธอหมายความอย่างไงเธอตอบว่าการที่ทราบเพราะจำคาสอนของพระองค์ได้มาสามปีที่แล้วมาว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทแต่ชีวิตคิดสาาร้างแต่ความดีเพราะความตายมีเวลาไม่แน่นอนเธอทราบ องถามว่าพตถาคตถามเธอทราบเธอแล้วก็เธอตอบว่าไม่ทราบหมายความอย่างไงเธอตอบไม่ทราบว่าชีวิตีจะตายเวลาไหนท้าสายบ่ายเที่ยงกคืนกลางวันไม่ไปทราบองทรงรับรองคำตอบของเธอถูกต้องเธอก็เป็นโสดาบันเรื่องนี้ฉันพูดมาเกือบร้อยครั้งไอ้ด็อกเตอร์มันเป็นโสดากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ เป็นบ่อยๆมันก็หายโซดานะชักเบื่อแล้วเป็นแล้วกูเป็นโซดาดีกว่าก็รวมความว่าการปฏิบัติของญาติโยมถ้าใครคิดว่าเราจะใช่เฉพาะเวลานั้นเวลานี้นั่นคือเป็นคนที่มีความประมาทมากยังเอาดีไม่ได้ครอก ต้องใช้ทุกๆเวลาให้เป็นประโยชน์ทำงานอยู่ก็ยังคิดว่าไองานที่เราทำเนี่ยไอคนที่เขาตายตายไปแล้วเขาก็ทำตั้งแต่เริ่มทำงานได้ทั้งตายงานมันก็ไม่หมดเราขืนคิดว่าเราจะอยู่ต่อไปเกิดเป็นนุษย์อีกก็ต้องมาทำอย่างนี้มีแต่ความทุกข์แต่เราก็ต้องทำทำเพื่ออยูเพื่อความประอยู่เป็นสุขตายแล้วเราก็ต้องเลิกกันตอนนี้วิธีปฏิบัติ เมื่อกี้ท่านบอกวิธีปฏิบัติให้เต็มกําลังก็มีอยู่สองอย่างคําว่าเต็มกําลังในะจะไปรอจิตพุ่งขึ้นนะต้องถ้าคนนี้ปฏิบัติได้เก่ามาแล้วเนะี่ยควรใช้กําลังเดิมแต่ว่าเพิ่มโดยการทรงสมาธิให้ดีขึ้นนั่นคือใช้แก้วที่เคยบูชาไปแล้วมันนั่งดูเวลาดูแก้วเวลายามว่าง ภาวน,นาวนาวันมะพะทะไปด้วยก็ได้ไม่ภาวน,นาก็ได้คนานหนักๆเข้ามันเหนื่อยเหนื่อยเนี้ยก็ไม่ต้องดูแก้วแล้วก็หลับตาเนื้อทึ้งแก้วลืมตาเนื้อทึงแก้วแล้วก็หลับลืมตาดูแก้วหลับตาเนื้อทึ้งแก้วหลับตาจางไปก็ลืมดูมีเวลางานก็ทํางานไปนานาข้า,าจิตมันชินจิตเนื้อทึ้งแก้วมือไรกแก้วใสดี เวลาทํางานอยู่นึกถึงแก้วก็มาเวลาทั้งทั้งมือทํางานจิตนึกถึงแก้วเห็นชัดใสดีอย่างนี้ก็ได้รืาว่าแก้วที่วัดตีไม่มีมไฟเราหาซื้อลูกแก้วใหญ่ใหญ่ใญสใสใสแ,แก้วใหญ่ใหญ่ใสนี่ต้องตะพายไปด้วยนะแล้วบองบ้านแล้วก็นั่งดูนั่งดูลืมตามาจำภาพได้นักหลับตานึก บารมะพระแาะ้วก,ก็ดูกแก้วหรือบางครั้งก็ไปภาวนาก็ดูจามภาพแก้วอย่างนี้ก็ได้หรือไม่อย่างนั้นคนที่เคยได้มาก่อนให้นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไว้เสมอเห็นภาพพระเจ้าใส่เสมออย่างนี้เห็นนานท,ทุกวันภาพจะเจ้าใสขึ้นตาดำดกักนักนาเข้าก็จะเป็นปฏิภาคคณิมิตร ท่านี้เห็นเป็นแก้วเฉยๆแก้วเ็ียเป็นประกายขึ้นมาเห็นแก้วสายมากเท่าไรสายมากเท่าไรจิตสะอาดมากเท่านั้นแล้วบางทีดูๆเพลินๆไปพุทธัดไปอย่าดึงกลับไปเลยมันเต็มกำลังถ้าขึ้นไปแล้วเห็นสว่างจ้าเมืนะ่อไรนั่นคือเต็มกำลังมีเท่านี้เองนะแล้วการปฏิบัติอย่างนี้ถ้าได้เต็มกำลังนักคิดว่า จงอย่าคิดว่าเราทำจบแล้วดีแล้วนะต้องทำไว้เสมอให้ช่ำชองถึงแม้ช่ำชองดีแล้วก็ยังไม่จบถ้าคำว่าจบต้องเป็นพระอาหารหันต์มีคนเคยไปพูดไปปฏิบัติบัตบทา่าทรงไม่กี่วันก็สำเร็จนั่นแหละลงเอเวจีละสำเร็จเอเวจีมหันรกความระหมายเกิดขึ้นแล้ว พยาโยมชอบยิ้มแต่กูจบตัวเดียวก็พออีนี่มันประมาทเลยงานงนมาลงแน่ใช่ไหมการปฏิบัติต่อไปเบื้องหน้าและกาปฏิบัติพร้อมๆกันไปนั่นก็คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจา้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจสองเครวาสทรงสินห้าให้บริสุทธิ สามจิตต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปที่เดียวถ้าจิตทรงตัวได้อย่างนี้ฌานทุกอย่างที่ได้ไม่มีคำว่าเสือ่อมก็แค่ตูดหมาเท่านี้กลับไปบ้านทำไมถึงเมื่อถึงบัวก็เสือกเอาศีลไปทิ้ทงเลยนอกบ้านออกไปจากวัดจะศีลหล่นเป็นแถวหมืองที่เดินไปเจอศีลเกลือ่อนหมดเมื่อันออกนอกวัดจะออกจากสลาศีลหล่นจากสลาเป็นแถว เรว่อวนี้เลยหายแชไปสองนักอกีตัวร้ายมาสิกำลังคุยกับเพื่อนตัวระวาดวันนี้บอกขอคุมเองเชงไม่เลือกเลยกำ <c oughs> ลังคุยกับเพื่อนล่อแถไมไอ้สองไม่รู้ว่าอไ, <c oughs> ไอ้นี่ว่าอะไรเป็นห้าแล้วมันเจ็ดกันแน่ คุยไอยสินแล้วก็คุยไปด้วยอะไเอไ้ผมนึกว่าเป็อ่าวปาไปปาผิแล้วก็ดีมันก็นกนเดี๋ยวมันจนะเคลื่อนนไอ้กลุ่มโรคโศเสียงคล่องอนะไรมีบอลตัวที่หนึ่งที่หนึ่งตัดตีบอลตัวที่หนึ่งไป <c oughs> ทุกคนจำเลยนะใครมีแก้วใช้แก้วเป็นประโยชน์นะแก้วที่ให้ไปมีถ้าม,มีคุณสมบัติถ้ามีความเคารพดีป้องกันอันตรายก็ได้ ช่วยคุณธรรมได้สมาธิวิปัสนาญาณก็ดีได้ทุกอย่างนี่เลโชดีมิตรขงเลอยง่ายียย่ทีหลังไอ้ว่าถ้าสูงไม่มาดีกว่ามันาเสียตังค์ให้หนูไอความจริงที่มากัน,นี่นะไม่ต้องเอาสตังค์กันมาก็ได้ไม่เป็นไรมาปฏิบัติเลนะบ้านไม่ต้องเช่าเข้ามาต้องซื้อให้กับใบไม,ม่คืนก็ตังค์ เออโดีมีสุดเออเกมโซดคุณรับรับรับแหบไปนะเออกนแข่งแหนกันอ้วนไปได้ไหมลูกวันนี้ดี่แรงใหญ่แรงใหญ่กำลังใหญ่เป็นไงบ้างไหวไหมฮะ ใช้กำลังเด้อฮะนั้นแหละจำไว้ที่ท่านท่านรู้ถึงใช้ใชวิธีนี้นะเองก็นั่งอยู่หนา้าพระเองก็นั่งดูแสงไฟที่อยู่อ๋อเอาไว้ป้าใชสายสโดงสิไปตั้งได้ขนาดละมาดูเฉพาะดวงใสนั่นนะได้แทงแก้วยินดีกว่าอีกนะเอาพวกอะไรไอเชิงเทียนนะ่ะแต่ว่าจะใช้หลอดเทียนหลอดเทียนมันใช่เลย ไอ้เราเทรนประเภทประเภทกี้าแรงมันมีส่อนๆนไอ้นั่นแบบสายดีนะดูไอ้นั่นกีาแรงไอ้ไส้เทียนไส้เทยนเสี่ยอย่าไปดูมันเราเป็นกระจุกทั้นทนเนี่ยนี่กีฬาแรงมาใสาเออนั่นได้นั่นแหละดีก็ดูแก้วไอ้อย่างนั้นดีก็ดูแก้วสายมากอย่างดูเล่นกระโปรเรื่อยๆมันจะชินหลังนึกเออเห็นแสงไฟเห็นแสงไฟ ใครทำเพชดหลน่นมีเยอะของไหมไม่มีเยอะของตกเป็นของหลวงแนวนะไม่ใช่วิเทียรัตน์บุญมพรดูต้นไม้มีใครมีสามีมไหมมีพ่อมีแม่ไหมไม่มีไม่มีตกเป็นของหลวงหลวงก็ไปเป็นเมียจิต <c oughs> แม่เรียนแน่นก็าช่วยเต็มทีบังเป็มีพระเจ้าแผ่นดินด้วยเป็นไอ้โจรสลัดไม่ใช่มีโจนมีไอ้คนงโง่ไม่เอาไม่เอาอาจารย์ให้ใมีความกตัญญูดีแต่เรียนไม่ดีคุณเมืองแต่ศิลาแต่บุญมันไม่เท่ากันไอ้เมียนอนบนเตียงมันก็นอนข้างหลังเมียลงบนนอน,นข้างล่างมันก็ขึ้นบน,น,น,นเตียงมันร้อน เดินมาด้วยกันมันทำงานยนหนีเมียได้ <laughs> มันก้เลยให้เมียขึ้นไปกหาลูกทุ่งพออ้ลูกอะไรมาเรื <laughs> อพอขึ้นไปแล้วมันก็บิ่งหนีเลย <laughs> ยังคนไหนมารีไปไหนคน <laughs> ดีพระจเจ้าวิทยาราชไปมโหมโหมโหดิบดิบสดสด <laughs> ยังยังไม่งองมันก็ดิบ,ดบสดสดๆๆๆ <laughs> ถามมาโสดถามมะข่คร ก็ได้ทั้งผู้โสดใช่ไหมไป้ไปฝีอย่างดีแน่พอไปสู่วัดดีแน่มีอยู่ของไหมไปถามคุณแต่ไม่มีหัวมีไหมไม่มีหัวหนีไปแล้วไอ้ผัวก็ไม่ใหยผบัวเออถ้างนั้นไม่มีอยู่ของตกเป็นของหลวง่แหลหลวงแน่เหมือนกันนะแต่ความถามในตลาดไม่จะไ,ได้คือติดเยอะ เออใครมีสามีบ้างใครไม่มีสามีเป็นของหลวงวอย <laughs> จะเป็นของหลวงตาไม่ก็เรื่องอะไรตลงพี่เยอะเออด,ดีอย่าลืมนะการฝึกไปแล้วอย่าประมาทในชีวิตไอ้นี่ก็บอกว่าเมื่อกี้นี่ต้องจรม อันนี้คุยกันเมื่อกี้ในใช้ไม่ได้นะไม่ว่าไปในสมาคมไหนอย่าทำแบบนั้นนะมันเลวเข้าในที่กลุ่มคนใช้เสียงดังอนะ่ะต้องเปรียใจชาวบ้านเขาใครก็คุยกันบังจะได้ได้เรื่องในเราถึงเมื่อใครไม่คุยกันเขาก็เกลียดเราอันนี้เป็นลทัทธิที่ใช้ไม่ได้จำไว้นะ ไม่ใช่จะธรรมะแต้โลกเขาก็เกลียดเออหนูมาไงได้เค่าอีห่หวล่ะจะเป็น,นับแรกอย่าลืมคุณพระรัตนตรัยการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอะรอยิยสงฆ์นี้ให้มันจริงๆอย่าหลอกพระทำหลอกพระพระตะพระตะหลอกเอา การหลอกพลกักหมายความว่าทำความเคารพไม่มีความจริงใจประโยชน์ที่ยึ้งได้กับเราก็คืออบายภูมิและก็บริการที่สองเราต้องการความสุขอันดับต่ําก็คือต้องทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าระบบคล่อในสินห้าข้อใดข้อหนึ่ง จงจำเลยว่าเรามีหวังลงนรกแน่ไอ้นี่ไม่ได้ขู่ไม่ได้หลอกความจริงวันนี้ไอ้ฉันเองเค้งก็เดินไปคือไหวลงมาแต่เขาต้องมาคองมานะลูกกุศลฉันไม่รับแขกวันไลนวันแล้วแขกทั้งแขกทั้งเจ๊กทั้งไทยไม่รับนแล้วนั่นนะเพราะมันไม่ไหววานนี้ปั่นนี้ยังสมอยู่เลย เมื่อคืนนี้พอดีาวานนี้หลวงปู่ท่ายาไปโปกไว้ให้พอพอดีเบา <c oughs> แต่ว่างานที่ฉันไม่ทิ้งก็คืองานกรรมฐานการจะเรยนพุกรรมฐานเราเย็ยนหลอกตัวเองถ้ายิ่งหลอกตัวเองเพียงใดเราเยื่งลงนรลกลึกมากอย่างนั้นเพราะว่าท่านลงตัวน,วนู้นจะทำความดีเือแม่แท้จริงเราไม่ได้ดี การไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวสวรรค์นรกได้เป็นของดีสาหรับเรา <c oughs> แต่ว่าอย่าลืมว่าขณะที่เราไปเที่ยวสวรรค์ที่นรกไปเที่ววิพพานเวลานั้นจิตเราสะอาดเวลานั้นเราเคารพในศีลเวลานั้นเราเคารพในพระไตรสน,นาคมไอ้นี่ใครเขาอธนบี่เสียงเขามีเทพหรือเปล่าไม่รู้รลืมไปเราเคารพท่านกันเลยสงเคาห์เรา ถ้าเราเลิกแล้วเราก็ไม่เคารพนาสินไม่ไม่ไม่เคารพนายก็รตรสนาคมความดีส่วนนั้นก็ขาดไปจากเรามพรก็เหลือแต่ความเร็วเราก็เทียบตัวเราเองว่าวันหนึ่งเราดีมากเท่าไรเราเร็วมากเท่าไรถ้าเลวมากกว่าดีก็จงจําไว้เวลาใกล้าตายเอ,อิ่นึกถึงความดีก็รับผลความดีแค่โชคราว หมดพลงความดีก็พุ่งหลาวลงนรกไปการเกิดเป็นคนต้องกลับเป็นลงนรกก็ต้องถือว่าเลวเลวมากเกินไปเป็นมนุษย์นี่ไม่ไม่ไมนา่าอยกลับลงอบายภูมอบายภูมีสี่คือนรกเปรตเปรอสุรกายสถิัิฉานมันควรอยากก้าวหน้าไปอย่างน้อยก็สวรรค์ อยากสวรรค์ไม่ควรกลับมาอยู่นอนมนุษย์อีกควรยางเร็วไปเป็นพลมแล้วก็ต่อปนิพานเลยนิจปิปาณสมงวรการทําความดีไม่ได้ทำยากทําความชั่วมันยากกว่าความดีนีงไงค็เือ <c oughs> แก่ยกินปลาจะต,ต้องไปซื้อเบ็ดไปหาเหยื่อ ไปหาคันเบ็ดไปหาที่ตกปลาไปนั่งทรมานใช่ไหมแล้วก็ก็ได้ปลามาแล้วไปไหนลูกนระกถ้าเราจะไปสวรรค์ไปไปพรมปณิพันธ์แล้วก็นอนในมุ้งแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าด้ยวยความเคารพด้วยความจริงใจเราก็ไปสวรรค์ได้ถ้าออกจากมุง้งทำลายศีลแล้วก็เดินทางจะเป็นนรกต่อไป ก็สินห้าเนี่ยมันเป็นของยากนะหรือที่เราจะปฏิบัติทุกคนถ้าใครว่าเราเลวเราเกลียดแต่การละเมิดอสินห้าข้อใดข้อหนึ่งนี่มันเลวเราทำความเลวอยู่จะให้เขายิยมว่าเราเป็นคนดีมันใช้ได้ไหมมันก็ดีไม่ได้เราต้องการดีเราต้องทำตนเป็นคนดี ที่บอกว่ามีความจําเป็นไอ้สิ่งที่มันไม่จำเป็นมีสมทะไปอาชีพมันจําเป็นหรือว่าต้องไปฆ่าสัตว์จริงยะมีจริงมีใช้ต้องไปขโมยเขาต้องไปไปชูผัวเขามีเขาต้องโกโหกมดเทศต้องกินสุรายาเมาถ้ามันรวยได้ห้าอย่างเนี้ยรวยไหมรวยอาวจีได้แนะ่ เป็นมหานรกมหาเศรษฐนรกนี่ก็ต้องจำไว้ว่าอะไรมันเลวอะไรมันดีและก็เวลาตายไปแล้วจะไปนั่งหวังไม่ใครเขาช่วยอนะ่ะมันไม่มีโอ,อกาสครับการหวังให้ญาติอุทิศสุขุโสนจะไปนึกว่าเราจะมีผลญาติที่ทําบุญให้เราเขาทําบุญส่งให้เราแล้วก็ทําบาปส่งมาให้เรา เวลาเขาจะเริ่มทําบุญเขาก็เริ่มฆ่าสัตว์เริ่มเลี้ยงเหล้าเนี่ยเขาสร้างบาปนะั้นไม่มีบุญในวันนั้นนะงานนั้นทั้งงานไม่มีบุญอันที้สงสง่งมาให้เราถ้าเรารับก็หนักกว่าเดิมทีก็คงไม่งงเหมือนกันใช่ไหมนะโรวงความว่าอย่าหวังพึ่งคนอืน่นต้องจำพระพุทธภาสิทที่พระเจ้าทรงตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลงย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกฮินาโถโบโรสียาผู้คุอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้อัตตาหิสุทันเตนะถ้าเราฝึกฝนตนดีแล้วใสมาถังนาปติทุนกัแลั้งเราจะได้ที่พึ่งที่ผู้คุอื่นได้โดยยากนั่นก็คือการฝึกฝนตนเองช่วยตัวเองแล้วก็ถ้าวางคนจะสงสัย ว่าบาปนะ่ะมาทำมามากแล้วจะคุ้มตัวไหมแล้วก็จงอย่าลืมว่าพระอา,หารหันตุกองค์ที่ปณิพานท่านยังมีบาปเหลือข้างหลังอยู่หลายเกวียนไม่ใช่ไอตีดนะอย่างองค์ุยมานิดหลายหลายตันตอนนี้กระโจนนี่หลายหมื่นตัน แต่ทําไมท่านยังไปนิพพานได้ก็คือว่ากําลังความจิตความดีขึ้นมาสู้กับความชั่วถอยหลังไปความชั่วมันมากมากก็ช่างมันตอบนี้ไปกูทำแต่ความดีเห็นไหมล่ะแเมื่อจิตตั้งไว้เฉพาะความดีที่พระเจ้าทรงตัดเราขึ้นเที่ยวความชั่วที่ผ่านมาแล้วย่าตามนึกถึงมัน อเลยคิดว่าเราเคยฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เคยพฤติกรรมเคยโกหกเคยดุสุรามราไรเป็นนั่งจํามันไว้ไอตัวนี้แหละไอห้าตัวได้ยิ่งไปกว่านี้มากกว่านี้ก็ตามเราทําบุญมากเท่าไรก็ตามทีเวลาจะตายมันจะแทรกปุ๊บก็มาทันทีมันจะดึงลงนรกที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราจรเลยะกรรมฐา,าน คำว่าอนุสติให้ตามนึกถึงความดีไว้โดยเฉพาะให้ลืมความชั่วเใช้จิตมันชินคำว่าชานก็คือชินให้มันชินในอารมณ์ที่นึกถึงความดีอย่างเดียวอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวนี้ใช้ได้เลยถ้านึกมั่นคงในพระพุทธเจ้าองค์เดียวนี่ใช้ได้เลยคนที่มั่นคงในพระพุทธเจ้าฉันจะสังเกตไม่อยาก มเมื่อมีเรามีความมั่นคงพูะเจ้าเราก็มีความมั่นคงในวัฒนธรรมและประสงค์เมือ่อไอคนที่มันจะมาวัดท่าสูงมันเดินทางมาจจกไหนจากกรุงเทพบางจากท่าลานบ้างจากลานท่าหวังไงวะนะที่ไหนก็ตามถ้ามันเดินมามันตั้งใจจะามาวัดท่าสูงกันก็บังเอิญอาหารหมดหมดแรงพักตารทาง หากินเป็นอุกจ้างเขาบ้างเก็บบั่งเก็บนั่บนบังกินบ้างพอมีแรงมันก็เดินทางต่อกลับมาไม่ทันถึงโลกุรีมันก็หมดที่แล้วมันก็พักหากินพอมีกินพ,พอมีแรงก็เดินทางต่อก็อถึงวัด่าตุสูขทั้งนี้ก็เหมือนกับคนที่ตั้งใจตรนิพานตั้งอารมณ์ไว้จุดเดียวว่าตายจากชาตินี้เราขอไปนิพพานจุดเดียว อารมณ์แรกถ้าอ่อนมันก็จะไปเกิดโพสวรรค์ถ้าถึงสวรรค์ไอจิตดรงนั้นมันก็ตกทันจะปณิพันธ์ก็หยับไปเป็นพมแล้วก็ปณิพันธ์นี่เราพูดก็อย่างที่เรียกว่าความหวังไกลนะตอนนี้ต่อไปในี้ในกลับนี้ความหวังปนิพพานของเรามันใกล้ามากทั้งนี้เพราะรอะไรก็ว่าในกลับนี้จะมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกองค์ ไม่ใช่หมดแค่พระศิอ่านถ้าตายจากชาตินี้แล้วไปแล้วปับไปสวรรค์บง,งถ้าจิตตั้งพระนิพพานถ้าพราะพาะิอ่านพระเจ้าท่านตรัสเราไปเทวดาหรือพรมม,มันมีความเป็นสุขฟังเทศจบเด็กเวลานท,ทันทีแค่นี้เองของไม่ยากนี่ขอทุกคนให้ส่งความดีไว้นะตั้งใจรักษาความดีไว้ ชิ้นห้าในอดใจไว้ว่าวเราต้องทำได้ยัาคิดว่าเราจะไม่แก่ก็จงนึกถึงกาต่างความจริงว่าไอ้คนที่มาเกิดที่หลังเรามันตายก่อนเรามีบ้างไหมเดียวเห็นไหมเพื่อนเกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเรามันตายก่อนเราไปหลายปีแลว้วก็เยอะเป็นอะไวไอ้เราจีอยู่กี่วันฉันยังไม่แก่ที่จะทำโน่นที่จะทำนี่ทุก ยังไม่ตายทำไปถออสร้างสมบัติพระสถานทำไปมีใครก็ว่าหาก,กินีการสุิิธรรม